โอ้ยเจ็บรถ ดูดิเพชร จูจีดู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 
ทหารครับโอ้โหทหารหวัดดีโอ้โห
โอ้ย
ไปแล้วครับทหารปั่นอย่างซิ่งโอ้โหทหาร
ดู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  อันนี้เป็นจี
รันปล่อย แค่นี้เหรอปล่อยมือ
ดูดูดู โอ้โห
โหปล่อยมือ ปล่อยมือครั้งเดียวด้วยโอ้โหสุดยอด
นี่ครับทุกคนเขาปล่อยมือสอนก่อน
อดถ่ายเลย ไม่ได้ช็อตนั้นเลย ไม่
ไม่ออกกำลังกายมั้งเหรอ อารันขอแบบว่า ดูสู ให้รันเบรกตูดหน่อย
ดอกรักสีม่วงอย่างสวย เต็มต้นเลย
แต่น้าไปบนนอน
ไปก่อนน้องเลยเหรอลูก
ใช่ มาบอกว่าเดี๋ยวไปข้างในว่าเดี๋ยวจะมา
ไม่ได้ไม่ได้ดู
โอ้มาเป็นคู่เลยทีนี้
ปั่นไม่ได้ตามไม่ทันเลยเนี่ย
เล่าอาการหน่อยสิครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้น้ำมืดครับ
หน้ามืดครับ เมื่อกี้ยังแรงดีอยู่เลยครับ
เมื่อกี้ไปแว้นแซงลุงเคนกับน้องมาครับแล้วก็เหนื่อย
เลยต้องไปหาน้ำ หนักเลย
มา เดี๋ยวมาเอามือปล่อยได้เดียว
ไหน
มันก็ไป
ไหนปล่อยสิ โอ้เก่งจัง ฮัลโหล เอ้าเอา
นี่มืออาชีพของพี่นี่ปั่นจักรยานสองล้อปั่นแบบจับมือข้างเดียวแล้วก็ปล่อยมือสองข้างได้
โอ้ ก็เลยน็อกแบบนี้ไงครับ
อเล็กมาโชว์ปล่อยมือข้างเดียวอีก ไม่ฟัง
เขาบอกว่ามีอะไรอยู่ในรองเท้าก็ไม่รู้ ออกยังครับ ออกยัง มันมีอะไรอะลูก มีอะไร อ๋อ ก้อนหินเล็ก โอ้โห เก่งจัง
ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ
อ้าว ตอนนี้น็อกสองแล้วครับ
เหลือคนเดียวแล้ว
<laughs> หมดสภาพ
เรียบร้อย
ไอ้เขียวกับไอ้แดง
เดี๋ยวจะสู้แล้วครั้งนี้
เหลือไอ้แดงน้อย
ไม่ไหวอ่ะ
เหลือกุมารน้อย
ครั้งนี้เดี๋ยวต้องสู้
ฮัลโหล
ครั้งนี้เดี๋ยวต้องสู้
ไม่ไหวก็บอกพอแล้ว
นะครับขอแบบชนจังๆนะครับแบบเร็ว
อะไรไม่ต้องมีเสียง เบาๆ ถ้าจะพูดอะเบาๆ
มาแล้วครับถอยแล้วถอยสุ
ตอนนี้บอกแล้วใช่ไหม
ดถนนแล้ว
มันจะได้ดูน่ารัก
สุดถนนแล้วครับมาเลยครับมาเลยอยากเจอชนจังๆ โหมาแล้วมาแล้วเบรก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 
เบ๊
โอ้โหเกือบโอ้ขา โอ้ เอาจริงเอาจริงคนจริง อีกรอบนะครับโอ้ one two three ตรงนี้นะเตรียมเบรกกันเองนะ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล็กมาเร็ว
เบรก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 
เล็กมาเร็ว เล็ก
<laughs> โอ้
ชนผิดคน
อันนี้ท่าอะไรเนี่ย
ป้ามี
ท่าอะไรนะ
ป้ามี
ท่าบีทเหรอโอ้โหไป ตามตามตาม พี่ ไปไหนเนี่ยจะไปถอยหลังไปไหนเนี่ย โอ้ถอยหลัง ถอยหลัง ปันปันซิ่งอเล็กซิ่ง speed speed ออกตัวโอ้โหยังแรง speed ยังแรง โอ้โห ยังเร็ว กล้องตาม เบรกเบรกเบรก
ไม่มันถูก แค่200-300เอง แล้วมันก็มีมันเนี่ยอันนี้ไงไปนะ
ถ้าเก็บได้เดี๋ยว
โอ้นี่คือท่าครับโอ้โห speed speed โอ้โห speed ตีโค้ง <laughs> เกือบล้มเกือบล้ม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับโอ้โหจะขับหนีนักข่าวแล้วครับ <laughs> สัมภาษณ์หน่อยครับปั่นจักรยานมันไหมครับ โอ้มันโอ้โห สนุกไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สนุก สายงั้นไปต่อ ซิ่ง อันนี้เด็กเด็กอะไรครับ
พี่เจน
ครับข้างหน้าครับดูทางเกือบแล้ว
พี่เจนดู
ครับโอ้มีไฟด้วยโอ้โชว์ไฟ โอ้โห
คุณเจนดู
ดูอะไรครับ
ดูเหรอ
ดูล้อเหรอโอ้โหไม่ดูทางเลยครับดูล้อ
ว้าวดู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 
อันนี้ไม่ดูทางเลยครับโอ้โห ไปแล้ว <laughs> ซิ่งไปแล้วโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเสือภูเขาเนี่ยซิ่งจัง โอ้โห เฮ้ยชน เกือบละเกือบขิดละโอ้โห อ้าวอันนี้แม่ภูเขาเนี่ย <laughs> เขานั่งหมดแรงกับตรงเนี้ยได้ไงเนี่ยโอ้โหจักรยานก็มีไม่ปั่น นั่งตะปุตะปิ <laughs> นั่งผอมอยู่ตรงนี้คนเดียว <laughs> ไปละ โอ้โหอลันรู้สึกว่าจะแพ้นะครับอลันอ่ะ เอาทำไมมันช้าจังไม่เหมือนรถแข่งเลย <laughs> speed ลงเลยแล้ว
สวัสดีอเล็ก มาเลยมาเลย ไปเลยไปเลย
โอ้โห เหมือนรถแข่งเลย ไฟล้อติดข้างเดียว อันนี้ก็พามาเด็กมาสวนนะครับสวนนี้ไม่น่าจะเน้นจักรยานนะเพราะว่ามันจะเป็นเขาวิ่งกันสวนไม่ใหญ่ก็จะวิ่งข้างๆครับรอบๆเป็นวงกลม
เฮีย
ติดตามนะครับอันนี้คือสายซิ่งนะครับประจำหมู่บ้านนะโอ้โหแว้นที่สุดละ ตามครับกล้องตาม <laughs> กล้องวิ่งตามโอ้โห โอ้โห วิ่งแทบไม่ทันเลยตามไม่ทันเลยโอ้โหขอดูหน้าหน่อยสุดหล่อ โอ้โห ไม่ทันเลย
ผมว่าหน้ามาวิ่งดีกว่า
วิ่งไหมล่ะ
ตาเดียว
มีชุดวิ่งไหมที่รัก ติดตามกันครับขอติดตามอีกรอบนะครับซิ่งเลยครับ โอ้โห โอ้โห ขอสัมภาษณ์หน่อยครับประชาชนมาครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไรไหมครับ
ไม่แฟดมาแล้วครับเดอะแฟตเดอะแฟต นี่นะครับเดอะแฟต เดอะแฟตนะครับเดอะแฟตเดอะแฟต
ส่วนในคันใหญ่วิ่งตามไม่ทันนะถ่ายไม่ได้ ติดตามคันเล็กดีกว่าครับ <laughs> เฮ้ยทันแล้ววิ่งทันแล้ว จี้ตูด จี้ตูด จี้ตูด
ไม่
จะไปไหนครับ อันนี้จะไปไหนครับ ครับ
จะไม่ปั่นจักรยาน
เอาปั่นจักรยานไปต่อครับไปเดี๋ยวกล้องตามตูด เนี่ยดูหน้าครับ โอ้เบรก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 ชน เดี๋ยวแล้ว
อันนี้ขับไปเลยครับขับไปเลยครับ
เรียบร้อยครับอันนี้ตากล้องก็เหนื่อยอ่ะไม่ไหวละ อันนี้อะไรไม่ไหวแล้วอลันเนี่ย
ไม่ยังไหวอยู่
เหงื่อแตกก็เนี่ย
แค่ให้อเล็กไปก่อน ยุงเต็มเลยนะ
ใช่ยุงเยอะยุงเริ่มมาแล้ว
พอยัง
สบาย สบายสบาย
เอาให้ลัก10 รอบสบายๆเนี่ย
อ่ามองข้างหน้าลูกจะตกถนนแล้วเมื่อกี้อ่ะ
แล้ว ไม่ค่อยมีคนแล้ว
ไม่ค่อยมีคนแต่แมงยุงเยอะจังเลย
ยุงเยอะลูก
ยุงเยอะมากตอนนี้
ปั่นจักรยานด้วยหน่อยลุงเคน
ปั่นแถวนี้ก็ได้เนี่ยปั่นตรงนี้ก็ได้นี่
งั้นขอไปปั่นตรงข้างล่างแล้วก็วนกลับขึ้นมา โอเคนะ เริ่ม 1 2 3ไป
ตัดหน้าคนรอ วิ่งตาม
ลุงเจนดาตาม
ทำไมครับตามได้ไหมครับ
ไม่
กล้องมันจะตามครับ ได้ไหมครับ
ไม่
ไม่แล้ว โอ้ยอย่ามายุงเยอะเหรอ ไปปั่นครับ โอ้โหไปตามตูด ตามตูด
ลุงเจนดาตามกู
ตามตูด
ไปปั่นจักรยาน
เราไปครับโอเคครับไม่ตามแล้วครับ
ไม่ โอ้โห ยุงมาทั้งฝูงเลย
ยุงเยอะเดี๋ยวกลับกันแล้วเนี่ย
ขนาดแกว่งนี้ยังโดนยุงอ่ะยุงเต็มเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ก็ดูป่าดิเพื่อนดูป่า เอาไปไหนก็หมดละ โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย